สวัสดีครับลุงโอนะครับ ช่วงนี้ก็จะยุ่งๆกับการประกอบตู้ Off-Grid Hybrid High Volt บวก ATS นะครับออเดอร์ก็เข้ามาเยอะมากก็ขอขอบคุณ สำหรับ ลูกค้าที่ไว้วางใจลุงโอนะครับสั่งประกอบตู้ Off-Grid Hybrid มานะครับ ช่วงเวลานี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเจ้า ในกล่องนี้สักนิดนะครับ ก็ช่วงเวลาตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะครับประมาณ 6:30 แล้วแดดก็หมดแล้วนะครับ ผมก็เมื่อแดดหมดผมก็จะไม่สามารถทดสอบตู้ Off-Grid ให้ลูกค้าได้นะครับเพราะต้องใช้แสงแดดในการผสม กับไฟบ้าน ผมก็เลยได้สั่งตัวนี้มาครับเดี๋ยวจะอ่านตรงหน้ากล่องให้ดูนะครับก็คือเครื่องจ่ายไฟ DC Power Supply จ่ายไฟได้ตั้งแต่ 0.1 โวลต์ ค่าเที่ยงตรงนะครับขนาดของเขาคือ 2,000 วัตต์ จ่ายแรงดันได้ถึง 600 VDC นะครับได้ถึง 600 โวลต์เลยไฟกระแสตรงนะครับแปลงจากไฟบ้านมาเป็นไฟกระแสตรงนะครับ สามารถตรวจกับมิเตอร์แล้วก็มีพร้อมคู่มือภาษาไทยนะครับ ก็เจ้าเครื่องนี้ จะสามารถช่วยให้ผมทดสอบ ตู้อินเวอร์เตอร์ในเวลากลางคืนได้นะครับก็คือ เอาให้เจ้าตัวเนี้ยปล่อยไฟกระแสตรงมานะครับสมมุติว่าเป็นไฟจากแผงโซล่าเซลล์ก็มา 400 โวลต์ 380 โวลต์ 390 โวลต์ก็แล้วแต่เราจะปรับนะครับมันสามารถปรับค่าได้เดี๋ยวผมจะทำการ แกะกล่องแป๊บนึงครับช่วงนี้ผมจะทำ ภาพให้เร็วขึ้นนะครับ หลังจากแกะกล่องเรียบร้อยนะครับหน้าตาเขาก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็ยังไม่เคยใช้นะครับซื้อมาใช้เป็นครั้งแรกก็เขาก็จะมีคู่มือ แถมมาให้นะครับเป็นภาษาไทยก็สามารถ ดูประกอบ การใช้งานได้นะครับตรงนี้ก็เป็นใบเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตา ก็ไม่น้ำหนักก็หนักพอสมควรเลยนะครับ ด้านหน้าก็มีปรับโวลต์กับปรับแอมป์นะครับ นี่ก็มีสวิตช์ on off อยู่ตรงนี้ก็มีไฟโชว์2ดวง ด้านหลังก็มีพัดลม ระบายความร้อน แล้วก็มี ต่อออกนะครับก็จะเขียนว่า DC ลบฝั่งนี้ก็เป็น DC บวกนะครับ ตัวนี้ก็เสียบไฟ AC ก็คือเสียบ ไฟบ้านของเรานี่เองมีปลั๊กมาให้ เขาต่อไฟออกไปตรงนี้เป็นไฟ DC เพื่อที่เราจะสมมติว่าเป็นไฟมาจากแผงโซล่าเซลล์นะครับ ก็หน้าตาก็ใช้งานง่ายครับไม่มีปุ่มอะไรมากมายก็มีโวลต์กับแอมป์ตรงหน้าจอ เดี๋ยวเรามา ทดสอบต่อไฟเข้ากันดูนะครับว่าเขาจะปรับโวลต์ได้ขนาดไหนตามจริงที่เขาโฆษณาไว้หรือเปล่าเดี๋ยวขอต่อ วงจรแป๊บหนึ่งครับ ต่อวงจรเรียบร้อยนะครับวงจรก็ง่ายๆนะครับหน้าตาเขาก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน การทดสอบก็แค่วัดด้วยมัลติมิเตอร์ของเรานะครับ ก็สายไฟของเขา เส้นค่อนข้างจะใหญ่นะครับนี่สายไฟ ออกมาจากนี้ต่อไฟ AC ก็เสียบกับปลั๊กไฟบ้านของเราเลยนะครับ แล้วก็ไฟที่ออกจากตัวเขาก็คือแดงบวกดำลบเป็นไฟ DC นะครับนะตรงนี้ก็เป็นพัดลมเมื่อเครื่อง ร้อนพัดลมก็จะทำงานเองอัตโนมัตินะครับ เราก็เอาขั้วบวกกับขั้วลบตรงนี้มาต่อกับมัลติมิเตอร์ของเรานะครับผมก็หนีบไว้กับ เจ้าตัวหนีบแล้วก็ให้มัลติมิเตอร์วัดแรงดันที่จะจ่ายออกมาจาก เครื่องนี้นะครับดูว่าจะตรงตามที่เขาโฆษณาหรือเปล่าครับ สูงสุดได้ถึง 600 โวลต์เลยทีเดียว ก็ เดี๋ยวเรามา ทดสอบไปพร้อมกันเลยนะครับตอนนี้ก็เสียบไฟเข้าเรียบร้อยแล้ว เราก็มีสวิตช์อยู่ตรงกลางนี่ปุ่ม on off นี่เราก็ เปิดขึ้นไปเลยเป็น on เปิด ฟ้าบนี่ on ปุ๊บ มีไฟสีแดงขึ้นมาเป็นตัวอักษรตรงนี้เป็นไฟสีเขียวนะครับ นี่ผมลองปรับให้มันต่ำสุดที่วอลลุ่มด้านบนนี้นะครับก็เขาจะอยู่ที่ประมาณ6โวลต์นะครับก็อยู่ประมาณนี้ เรามาดูว่าตรงกับมัลติมิเตอร์หรือเปล่านี่มัลติมิเตอร์ อยู่ที่6โวลต์นะครับ6โวลต์ DC เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นี่ เป็น DC นะครับเป็นไฟกระแสตรงตั้งอยู่ที่ย่าน 1,000 โวลต์ DC ตัวนี้อยู่ที่6โวลต์ DC เดี๋ยวเราจะค่อยๆปรับ กันไปนะครับ ว่าเขาจะได้ขึ้นถึง600โวลต์จริงหรือเปล่านะครับสลับกับการดูที่มัลติมิเตอร์นะครับว่าจะตรงหรือเปล่าแรงดันที่เขาจ่ายออกมา เดี๋ยวผมจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ บางช่วงก็จะทำเป็นภาพให้มันเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ ตอนนี้เราปรับแรงดันนี่เราต้องค่อยๆปรับนะครับ ทำการทดสอบแล้วก็อัดคลิป ส่งให้ลูกค้าทางไลน์ ทุกตู้แล้วก็ทุกคนนะครับ นี่ตอนนี้ขึ้นมา300กว่าแล้วใกล้จะ400แล้ว408 409ใกล้เคียงมาก408 ถือว่าถ้าแม่นยำพอสมควรเลยครับ จะหมุนไปเรื่อยไปถึง600แล้วตอนนี้400กว่าโวลต์แล้วครับ นี่หมุนไปเรื่อย500กว่าโวลต์แล้ว น่าจะถึง600โวลต์ตามที่เขาโฆษณาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะให้สุดเลยนะครับดูว่าจะได้ถึง600โวลต์หรือเปล่า580แล้ว นี่590ตอนนี้สุดแล้วนะครับ ตรงที่ volume นี้หมุนไม่ได้แล้วนะครับ หมุนสุดแล้ว ได้อยู่ที่600โวลต์นะครับ มาดูที่มัลติมิเตอร์นี่600โวลต์พอดีเป๊ะเลยนี่ก็ แรงดันก็ได้ตามที่เขาโฆษณาไว้นะครับผมก็สามารถ ใช้ตู้นี้ ทดสอบกับตู้อินเวอร์เตอร์ให้ลูกค้าได้ในช่วงเวลากลางคืนนะครับถ้าเกิดใคร สนใจ เจ้าตู้ตัวนี้ก็ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปให้นะครับใครสนใจก็ซื้อหาผมซื้อมา ราคาเขาอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับผมก็ซื้อมาช่วงที่เขา3 เดือน 3นะครับช่วงนี้เขาลดมีโปรโมชั่นอยู่ก็ได้ประมาณ 3,000 กว่าบาท ถ้าใครสนใจก็ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ลุงโอก็จะ ยุ่งๆหน่อยก็คือจะเร่งประกอบตู้ อินเวอร์เตอร์ off-grid hybrid อยู่นะครับออเดอร์เข้ามาเยอะมากก็เดี๋ยวจะ พยายามแบ่งเวลามาทำคลิป ที่นอกเหนือจากคลิป ตู้อินเวอร์เตอร์นะครับเผื่อ เพื่อนๆบางคนก็อยากจะดูคลิปใหม่ๆนะครับยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวจะพยายามทำคลิปที่ มีประโยชน์แล้วก็ จะได้เพื่อนๆจะได้นำไปใช้ประโยชน์แล้วก็ apply กับหน้างานของตัวเองครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงโอโซล่าเซลล์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
ช่วยโอซาเซียด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย